ครับ วันนี้นะครับ ก็ขอบคุณพ่อชุงมากๆ ครับผมนะครับ เมตตาขนุนนะครับ ให้ยายคำมูลครับผม นี่ครับผม ยายชอบใจแล้วได้ทานผลขนุนนะครับ ที่พ่อชุงนะครับ ส่งมาให้นะครับผม ก็ให้ยายคำมูลได้กินแล้วนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับพ่อชุงและทุกท่านครับผมนะครับ ยายคำมูลก็ได้ทานนะครับ อาหารนะครับ อร่อยนะครับผม นี่ครับ สำหรับยายคำมูลนะครับผม ครับ อร่อยมากๆ เลยนะครับ ยายคำมูลนะครับ ก็ได้ทานอาหารอร่อยๆ นะครับ จากพ่อชุงนะครับ ได้เมตตานะครับ ส่งมาให้ ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ และแม่ๆ พ่อๆ ทุกท่านครับผมนะครับ ยายก็นะครับ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก่อนจะเข้านอนนะครับ ก็ได้ทานผลไม้นะครับ จากพ่อชุงนะครับ ก็แม่ๆ ทุกๆ ท่านนะครับ ก็ได้แวะมารับชม ขอให้มีความสุขความเจริญ การงานการค้าการขายก็ให้รุ่งเรืองนะครับ และพ่อชุงครับผมได้เมตตานะครับ ขนุนนะครับ ให้คุณยายหวานๆ ขอให้มีความสุขความเจริญ การงานก็ให้มีผลสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยครับ พ่อชุงและแม่ๆ พ่อๆ ทุกท่านด้วยนะครับ ได้เมตตานะครับ คุณยายครับผม ก็ขอบคุณนะครับ คุณแม่คุณพ่อทุกท่านด้วยนะครับ นะครับ ฝากยายคำมูลครับ นี่ครับผม แซ่บบอยาย แซ่บบอ นะครับ ได้ทานขนุนของพ่อชุงนะครับ อร่อยมากยายวันนี้นะครับ อร่อยอร่อยนะครับ ครับ เขียวนะครับ นะครับ คงจะหวานมากนะครับผม ขนุนอร่อยอร่อยนะครับ จากพ่อชุงมาให้ยายนะครับ เลี้ยงคุณยาย ส่งมาจากทางบ้านนะครับ ครับผม นะครับ กินก็ได้ยินเสียงนะครับ คงจะอร่อยมาก ยายคำมูล อร่อยจริงๆ นะครับผม ครับ เชือกอื่นก็ไม่ได้โชคดีเท่านี้ครับผม นะครับ ก็คุณยายก็โดยปกตินะครับ แม่ๆ นะครับ ก็ดูไปแล้วนะครับ ก็ฟันไม่ค่อยมีนะครับ ก็ต้องผ่าอย่างนี้ครับผม อาหารนิ่มๆ นะครับ ให้คุณยายนะครับ ได้กินนะครับ นี่ครับ คลำดูนะครับ คงหอมมาก ยายวันนี้หอมมากเลย ได้ทานผลไม้นะครับ หวานๆ อร่อยนะครับ จริงๆ ก่อนนอน ก็เป็นผลดีต่อร่างกาย ก็ขอบคุณพ่อชุงมากๆ และแม่ๆ ทุกท่านด้วยนะครับ ได้เมตตามารับชมนะครับ ยายคำมูลได้ทานนะครับ ได้ทาน <coughs> ได้กินขนุนหวานๆ ยามค่ำๆ โอ้โห ครับ คลำดูนะครับผม เอา เอ้ย ครับผม เป็นชิ้นใหญ่นะครับ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ก็พอดีนะครับ หนึ่งคำครับ อร่อยบ่ยาย อร่อยบ่ <laughs> นี่ครับ สุขใจแล้วคุณยายได้ความสุขนะ อาหาร ครับ พ่อชุงก็ได้เมตตานะครับ ส่งทางไปรษณีย์มาให้ ได้ยายได้กินนะครับ ก็เป็นผลสำเร็จแล้วนะครับ ผ่าเรียบร้อย อร่อยมากคุณยายวันนี้ <coughs> ใจเย็นๆ เด้อยายเด้อ นะครับ ดูตาเยิ้มๆ นะครับ คงจะไม่เครียด ได้ทานผลไม้ ดูครับ นิ่งเลยนะครับ แม่ๆ นะครับ ตาเยิ้มเลย ชอบใจมากนะครับ ยี่ครับผมนะ โอ้โห อร่อยบ่ยาย อร่อยบ่ ได้ทานขนุนพ่อชุงส่งมาให้ ก็ให้พรพ่อชุงและแม่ๆ ทุกท่านเด้อยายเด้อ อย่าเจ็บอย่าจน รวยๆ เฮงๆ ให้แม่ๆ มีโชคมีชัย พ่อๆ ทุกท่านมีโชคมีชัยเด้อ ให้พ่อชุงและแม่ๆ ทุกท่านร่ำรวยเมตตาคุณยาย ได้ทานผลไม้ ก็ให้พรแม่ๆ อย่าเจ็บอย่าจน รวยๆ เฮงๆ เด้อยายเด้อ นิ่งเลยนะครับ ยายนิ่งแล้ว ครับไม่มีใครแย่งด้วย คนเดียวเลย ขนุนสองลูกนะครับ และ มะม่วง ครับ มะม่วงที่พ่อชุงนะครับส่งมาให้ยายนะครับ ก็ปาดเป็นชิ้นๆนะครับ รวมกับ ขนุนครับผม นะครับ ยายก็ได้กินนะครับ มีความสุขนะ ครับ คลำดูนะครับ ไม่รีบ ครับยายไม่รีบเลย ยายได้ความสุข ได้ทานผลไม้ แปลกๆมาครับผม นะครับ ก็หลายเดือนนะครับ น้อยมากนะครับจะได้ ทานนะครับ ลูกขนุนนะครับผม อร่อยอร่อยเนี่ย งับครับผม โอ้นิ่งมากเลย ยายวันนี้ ครับ บัม แซ่บบอยายแซ่บบอ ครับ จับเอาขนุนอีกแล้ว โอ้โหครับ อร่อยเนาะยาย ครับมะม่วงนะครับยายไม่ชอบเลยนะครับผม เนี่ยครับมะม่วงนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นยังไงนะครับยายไม่ชอบนะครับ ก็มีมะม่วงและสับปะรดนะครับ ก็ทั้งพ่อชุงนะครับได้ส่งมาให้นะครับ ทั้งมะม่วงทั้งสับปะรด ได้กินนะครับพร้อมๆกัน นี่ ครับ ยายนะ อร่อยบอกินมะม่วงด้วยเด้อยายเด้อ ครับ ทานขนุนเสร็จนะครับ ก็ เอามะม่วงนะครับ อร่อยอร่อยนะ เย้ย เยิ้มเลยครับยายวันนี้ แซ่บบอยาย แซ่บบอ อ่าฮะ อ้าว อับ อร่อยมากๆ ยายวันนี้ คงจะนอนหลับฝันดีแน่เนาะยาย นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณพ่อชุงนะ และแม่ๆ ทุกท่านได้เมตตามารับชมนะครับ ขอให้อายุยืนเหมือนยายคำมูล มีโชคมีชัยทุกท่าน ได้เมตตาแวะมารับชมครับ ก็ฝากนะครับ ยายคำมูลด้วยนะครับ ผลไม้นะครับ หวานๆ นะครับ ยามค่ำๆ ครับผม นะครับ เมตตานะครับ คุณยายนะครับ ผลไม้หวานๆ ให้ยายด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ แม่ๆ ทุกท่านครับผม เมตตามารับชมครับผม <coughs> นะครับ คลิปนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ จบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ